โอ้น่าน่ารัก คัดไหมผิดเยอะมาก อะไรเนี่ย Fukuoka ไม่ใช่ปากซอย
แรงมาก เดี๋ยวคลิปเนี้ยจะได้รู้วิธีการเที่ยวแบบหมวยกับต้นว่าเวลาออกมาเที่ยวต่างประเทศอะทำยังไงกัน คือปกติเวลาเราไปเที่ยวอะเราจะเป็นคนไม่ค่อยเตรียมตัวอะไรเยอะ ใน plan ก็จะแค่แบบว่าปัก destination คร่าวๆ แล้วก็วิธีการไปคร่าวๆ หรือบางทีก็ไปใช้ Google หาดักเอาเลย
福岡空港国際センター
ซึ่งพอทำแบบเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนไปเที่ยวอ่ะมันก็จะหลงบ้างวิ่งบ้าง แล้วก็เที่ยวไม่ครบ แต่ว่ามันก็สนุกดีอ่ะมันแบบ มันมันรสชาติของชีวิต แต่ถ้าไปกับมณฑลคือไม่ได้ มณฑลคือจะแบบละเอียดเวอร์เหมือนกับต้องซื้อตั๋วเพื่อบินไปสำรวจพื้นที่หนึ่งครั้ง แล้วค่อยกลับมาทำทริปอีกรอบหนึ่ง
マナーモードに設定の上。
เอางี้ เดี๋ยวเขาบินไป Fukuoka แล้วไปเดินรอบๆให้ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วเดี๋ยวเขาบินกลับมา แล้วเขาเดี๋ยวมานั่งทำแผนให้ละเอียดว่า มันเลี้ยวไปทางนี้จริงๆไหม โอเคปะ ตอนนี้คือเราแลกเราซื้อบัตร คิวชู North Pass มา ออกมาจากสนามบินก็เลยต้องมา แลกบัตรที่เคาน์เตอร์ เจ อาร์ ก่อน
เขาบอกว่า อันเนี้ยคือ main ticket main ticket เวลาจะเข้า เจ อาร์ ก็เสียบไปเลย
อืม
เขามีเสนอให้ด้วยว่าถ้าเพิ่มเป็น สองพันแปดร้อยอ่ะ จะได้รถไฟด้วยนะ แต่เราอ่ะทำแผนมาแล้วเป็นแบบ
ใช้รถไฟเลย
bus only อืม
อันนี้น่าจะใช่พุดดิ้งที่เขาบอกว่ามันอร่อยกันนะ ลองดูก่อนไม่รู้แหละ เพราะว่าต้องลองท้องก่อน เหมือนเป็นเต้าหู้อ่ะ เต้าหู้ดึงๆเลย นมนมเต้าหู้อ่ะ อร่อย เดี๋ยวรอต้นมาลองชิม เฮ้ย เขาไปแล้วอะ เราน่าจะรถคันที่สามเลยอะถ้าอย่างเงี้ย เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าแล้วก็เอาของไปเก็บที่โรงแรมละแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวมาเดินเที่ยววัด ระหว่างเดินทางมาก็คือง่วงมาก ยูทูบเบอร์ก็เลยต้องขอนอนพักเอาแรงแป๊บนึง
เดี๋ยวหาอะไรทานก่อนนะครับ
มีโพยใช่ป่ะว่าต้องกินอะไรอ่ะ
ใช่ยังไม่เจอเลยอ่ะ
ซึ่งในโพยบอกว่าต้องกินอะไร
ยังไม่เจอร้าน
ก็คืออะไรโพยอ่ะมันอาจจะเดินผ่านมาแล้วก็ได้ ให้ให้ช่วยดูอะไร อะไรอ่ะไข่ปลากระป๋องแน่เหรอไข่ปลาเมนไตกระป๋อง
มันจะมีอย่างนี้ไง มีข้าวหน้าไข่ปลา
ฟุกุยะโอเค ร้อน ข้างในมันเป็นไส้ถั่วแดง
เป็นไง
ไม่ชอบกิน
นี่ กินอันนี้ก่อน
อะไรอ่ะเนี่ย
เป็น
เมนไตยากิกะ
เป็นไทยากิ ไม่ค่อยมีรสชาติจริงๆมันจะออกเค็มนิดๆแล้วก็
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
มันคือ แป้งแป้งย่างอ่าข้าวย่างไส้เมนไทโกะนั่นแหละ
นะ ตรงนี้มีรสชาติเหรอ
หรออืม
แดดแรงมากกว่านี้แต่ว่า มันมันอุณหภูมิมันไม่ได้สูง มันเย็นเย็น อากาศเย็นเย็นแต่แดดแรง
มันไม่ค่อยร้อนเราก็เลยหลบเข้ามาตากแอร์
อยู่ในห้องแอร์ค่ะ ขนมปังพะโล้ อีกหนึ่งภารกิจก็คือจะมาเอาผงชาเขียวกลับบ้าน มันอาจจะดีแกเขาซื้อเยอะมาก อร่อยนะ มันติดมาเข้มแต่มันไม่ได้แบบเข้มอย่างนั้นอะ อะไรคือที่อันฮิต
ไอ้ที่มันมีแป้งด้วย
ฮะ
มันจะมีแป้งกรอบๆบนล่าง หมดแล้ว เหลือแต่ เหลือแต่แบบนี้ เอาปะ
อ้าว ทำไมนะ ไปสะพานหนึ่งแล้วห้ามกลับสะพานเดิมเพราะอะไรนะ
มันเหมือนกับเป็นสะพานที่มันเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันอย่างเงี้ย
เอ้าแล้วตอนนี้เราข้ามสะพานอะไร
ไม่รู้
ไม่อยากข้ามสะพานอดีต เมื่อกี้คือเขายังไงนะสะพานนั้นอะ เขาห้าม
เขาบอกว่าห้ามเดินย้อนกลับไง
เขาปลูกต้นไม้ไว้บนหลังคา
ถือว่าทำให้เย็นจริงๆนะ โอ้ ดูแบบเขา
สุขภาพดีโคตรอะ
เขาเออสุขภาพ สุขภาพดีแล้วเขาว่ายเร็วอ่ะ
ปิดปรับปรุงแล้วหนึ่ง
เสียดาย
จบ Dazaifu
ครบจริง
แต่ว่า
ได้รูปหัวด้วยรูปหัววัว
ต้น เดี๋ยวไปดูในคลิปต้นไม่ได้ลูบหัว
เขาลูบหัวไปแล้วแล้วเขาก็ไปลูบเขา
ต้น ต้นลูบหูต้นจะอาจจะไม่ได้แบบสมองดีอ่ะต้นจะหูดีขึ้น
เอออย่างน้อยหูก็ดีขึ้น แต่หมวยไม่ได้ไปลูบปากเนาะ
แรงมาก เดี๋ยวขอแวะสตาร์บัคที่สวยที่สุด ที่ก็ไม่รู้ใครให้นิยามแป๊บหนึ่ง แล้วก็เราต้องกลับแล้วเราจะกลับรถรอบบ่ายสามให้ได้เพราะว่ากิจกรรมต่อไปของเราก็คือกิจกรรมโปรด ก็คือช้อปปิ้
Shopping
งกล้องแบตหมดไปแล้วด้วยตอนเนี้ย คือไอ้ Sony แซด วี วัน นะมันถ่ายวิดีโอได้น้อยมากเลยอะแล้วเรื่องของเรื่องก็คือรู้สึกว่าจะลืมเอาสายชาร์จแบตกับแท่นชาร์จแบตมา ตอนนี้ก็เลยคิดว่า หนึ่งซื้อกล้องใหม่ สองซื้อสายชาร์จจ้าอย่าวู่วาม ก็คือ จะมา Shopping ละ แต่ว่ามีคนพุ่งตัวมาหาของกินอีกแล้ว วาร์ปมาร้านข้าวเลย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ร้านซูชิปิด
<laughs> วาร์ปจากการ Shopping ไปกินซูชิด้วยความรวดเร็ว แต่ว่าร้านปิดจ้า
อืม
ตอนนี้ก็เลยย้ายร้านด้วยความรวดเร็วจากโพยที่ต้นมี เป็นร้านอะไร
ร้านร้านยาตายข้างทาง ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ด น่าจะเด็ดอยู่แล้ว
ตอนเนี้ย ร้านคิวเยอะ ก็เลยต้องยืนรอ เดี๋ยวเขาจะเรียกเอง สรุป ผลการดำเนินงาน Shopping คุณได้อะไรไหม
ได้แต่ของฝากคนอื่น
ลองรองเท้าไปประมาณหมื่นคู่ ไม่ได้สักคู่ สรุปว่าเนื้อย่างอร่อยมาก มาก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  ตอนนี้ก็คือ
อิ่มพุงกลางเลย จริงๆราคาก็ไม่แพงนะ
อืม ใช่ สองคนเราหมดไป
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าร้อยเยน
มีเบียร์ขวดหนึ่งด้วย
มีเบียร์ แต่ว่าเลือดนักสู้ของเรามันยังไม่จบเท่านี้ ไปต่อ ดองกี้